ลืม ให้มันจำ ให้มันจำ สามตัว สามตัว ถ้าไม่มีโนเอล
君も僕の友達になってく。
ลบเกม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Black Clover Rise of Wizard King นะคะ หรือว่าเกม Black Clover Mobile นั่นเองค่ะ วันนี้อยู่กับตัวละคร SSR ซีซั่นใหม่นะคะ ซีซั่น2 ร้อนนักมาพักใจกับชุดว่ายน้ำของโนเอล โกสและชามี่นะคะ เดี๋ยววันนี้มาเปิดกาชาแบบตึงๆเนาะ แต่ก็ไม่อยากเปิดเยอะมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์ของไทยนะคะมีการอัปเดตนะคะ จอมเวทตัวใหม่ โมเดลตัวใหม่เข้ามา มาโฮเตจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเองนะ ช่วงนี้ต้องแบบใช้สอยอย่างประหยัดนะ วันนี้เจตั้ง mission เอาไว้ว่าขอให้ได้โนเอลประมาณ 3 ตัวก็พอใน 1 ตู้ ถ้าได้ถือว่าสำเร็จ mission แต่ถ้าไม่ได้ ก็ถือว่าเติมเพิ่มค่ะทุกคน ประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่จะไปเปิดกาชากันขอพูดถึงกิจกรรมหน่อยบอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยโคตรแน่นนะคะสำหรับกิจกรรมแรกนะคะ เรียกได้ว่าโคตรดีนะ กับกิจกรรมตัวละคร SSR ตัวใหม่เนาะสำหรับน้องอัสตานะคะ ร้อนนักมาพักใจกับอัสตาเนาะมีแจกอัสตาชุดว่ายน้ำนะคะ ทั้งตัวละครทั้งการ์ด skill เนาะแล้วก็แบบมีการ์ดตัวไอ้นี่ด้วยนะคะ ติดตัวเนาะ แค่ทำภารกิจนะคะ 7 ด่านก็สามารถรับอาสตาไปเลยนะ แบบเป็นตัวเลยนะ ไม่ต้องไปสุ่มกาชาอีกต่อไปนะคะ สามารถรับได้แบบเป็นตัวเลยเนาะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ มี Event Pass แบบนี้มาด้วยนะสำหรับกิจกรรมร้อนนักมาพักใจนะคะเดี๋ยวบอกเลยเนี่ยทำกิจกรรมนะคะ เพื่อรับของรางวัลกันแบบเบิ่มเบิ่มคือลือนะ แถมมีเซตอุปกรณ์แบบใหม่นะคะ เป็นเซตปะการังใต้สมุทรแบบนี้เลยนะ ใส่แล้วช่วยเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเอง ต้องเก็บบอกเลยต้องเก็บ เพราะว่าถ้าหมดกิจกรรมนี้ยังไง หาไม่ได้นะจ๊ะ ร้องไห้ทีหลังไม่ทันแล้ว แถมซีซั่น2นะคะ มาพร้อมกับ pass นะคะ Battle Pass ซีซั่น2สามารถเลือกรับหน้า skill ซีซั่น2ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโนเอลนะคะโกดนะอัสตาชามี่หรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในซีซั่น2นะคะ ซื้อ Battle Pass เสร็จปุ๊บ สามารถเลือกรับตั๋ว skill ได้เลยนะ ไม่ต้องไปสุ่มอีกต่อไป ใครไม่ได้ตั๋ว skill ที่มาบ่นๆกันว่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เพียงซื้อ pass ตัวนี้คุณก็สามารถเลือกได้เลย รับไปเลยแบบชิลๆนั่นเองเนาะ และสำหรับการท้าทายจำกัดอย่าลืมเข้ามาตีโกเลมสีฟ้าหรือว่า World Boss ตัวใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าได้เหรียญแบบนี้ไปแลกนะจ๊ะ ต้องมาตีทุกวันนะทุกคน เดี๋ยวไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบครั้งที่แล้วนะคะ ที่เก็บสะสมกันไม่ทันอีกเนาะ ซึ่งใครที่ตีบอสโกเลมสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถมาแลกของรางวัลนะคะ ในศูนย์แลกเปลี่ยนได้นะ มีแต่ของดีๆนะคะ โดยเฉพาะสิ่งนี้นะ นี่นะคะ อุปกรณ์นะคะ LR แบบเขาเรียกอะไร นี่เซตครินะคะบอกเลยว่าเอาไปใช้กับโนเอลนี่โคตรดีนะคะใครโชคดีได้แบบ LR เซตครินี่บอกเลยว่าทำบุญ9วัดเลยหรือไงถึงได้เซตนี้นะคะอย่าลืมมาแลกกันด้วยนะ แค่แบบเหรียญ100เหรียญเองเนาะแล้วก็มีในส่วนของนี่นะคะผงเอาไว้ประดิษฐ์อุปกรณ์นั่นเองเนาะนี่อย่าลืมมาแลกกันนะจ๊ะ ถัดมานะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาดีกว่าเนาะวันนี้เจเล็งไว้ว่าเอาสักตู้หนึ่งก็พอนะคะแล้วก็ตอนนี้เตรียมมา 130 ตั๋วเนาะกับตัวแบ็คคริสตัลนะคะอีก 16,000 ก็คิดว่าถ้าครบตู้หนึ่งเนี่ยถ้าได้สำเร็จ mission ในการได้โนเอล3ตัวเนี่ยก็คงจะพอนะคะหรือว่าได้เยอะกว่านั้นก็ยิ่งดี แต่ถ้ามันไม่ได้นะคะถ้ามันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวรู้เหลืองกันเลยนะจังหวะนี้โอเคไม่รอช้า ไปที่ roll แรกนะคะเห็นคนบอกว่า3 roll ออกไม่รู้เราจะเป็นคนโชคดีคนนั้นหรือเปล่าบึ้มไป ประตูทองโอ้ทำไมไม่ใส่ชุดมาเพื่อนโอ้โหทำไมไม่ใส่ชุดมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร roll แรกนะคะใครๆก็เป็นแบบนี้ roll แรกใครๆก็ดวงแบบนี้ไม่มีปัญหาแต่ roll ถัดไปอุ๊ยได้การ์ดชามี่มา roll ถัดไปต้องมาแล้วล่ะเพื่อนขอลืมตาเบิ่มเบิ่มโอ้ยมามามาลืม ไม่ลืมโอ้ยทำยังไงก็ไม่ลืมเธอนะจ๊ะจังหวะนี้ลุงเองจะไม่ลืมจริงๆเหรอมาไม่เป็นไร roll 2ไม่เท่าไหร่ roll ถัดไป roll ถัดไป roll ถัดไปเป็นยังไงประตูทอง roll ถัดไปหงายเงือบไม่ลืมเกินปุยมุ้ยพี่ชาย <laughs> โทษนะขอแค่3ตัวก็จะไม่ได้จริงเหรอ โอ้ดวงวันนี้เรามันทำด้วยอะไรกันเนี่ยขอยืมดวงคนดูหน่อยได้ไหมฮะใครที่ดวงดีๆเนี่ยฝากเปิดทีได้ไหมประตูทองใส่ชุดชนชั้นสูงสวยลืม แล้วมาลุ้นต่อแล้วเป็นตู้หน่วยกระทิงดำกันทุกตัวเลยนะ3ตัวนี้อยู่กระทิงดำกันหมดไม่รู้จะลุ้นยังไงนะทุกคน ตัวแรกไม่เป็นไรตัวถัดไปหงายเงือบมากระทิงดำกระทิงดำเอ้ยอะไรเนี่ยอย่าหลุดเลทนะเพื่อนถ้าออกมาเป็นไอ้น้องเฟอร์เกเลออนนี่หาจัดเลยนะอย่านะอย่านะไม่เอาฮานะจ๊ะกระทิงดำเอามาเป็น
おい、その肉から離れろ。
โอ้ยชามี่อะน้องชามี่
ここはこのチャーミーの出番だね。
ได้อยู่นะตัวนี้มีประโยชน์นะเฮ้ยถอยออกไปจากเนื้อนั่นนะน้องชามี่เล่นเนื้อด้วยเหรอลูก <laughs> ไม่ใช่คนละเนื้อเอามาข้ามอุ้ยไม่ตัวเหรอตัวอะไรวะไม่ได้ลุ้นเลยทำลายทำลายโอ้โห เจแม่งกำลังอยากได้ลาเดสพอดีเว้ย เพราะว่า ID เจไม่มีลาเดส และเจมีกล่องที่เป็นตัวแลกเศษ SSR เป็นลาเดสพอดีนะเอ้ามาอีกปะเนี่ย ยา <laughs> เดี๋ยวจะได้ทำลาเดส1ดาวนะ เอาไปยืนคู่กับโนเอล โอ้ยไม่คิดว่ามา2ตัว โอเคได้อยู่ได้อยู่ ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวถัดไปหงายเงิบนะฮะ มาประตูทอง ชุดชนชั้นสูงสวยจัด ลืมตา หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ1ตัว มา โอ้ย2เรียบร้อยจังหวะนี้ทุกคนขออย่างเดียวว่าอย่าหลุด rate ฮะ ขออย่างเดียวว่าอย่าหลุด rate ลุงอรุณใคร อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าวิลเลียมจะมา ยัง มากระทิงดำกระทิงดำสวย
私があんたを守ってあげるわ。
ฉันซื้อชุดว่ายน้ำใหม่มาแอสตาเป็นยังไงล่ะ <laughs> เรียบร้อย1ตัว
ないのね。
mission เราตอนนี้ได้โนเอล1ตัวแล้วทุกคนกระทิงดำอีกรอบ
気安く話しかけないで。
โอ้ย ก็อยากได้อยู่แต่ไม่ใช่ร่างนี้เพื่อนโนเอลกระทิงดำอีกรอบไปกระทิงดำไม่ใช่ โอ้ไอ้นี่ออกบ่อยวะออกบ่อยทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยเลยไอ้ตัวเนี้ย กระทิงดำ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
ฉันจะส่งแขกผู้ป่าเถื่อนของเรากลับไปเอง โอ้โห
私が仕切らせてもらうよ。
วิลเลียม <laughs> เฮ้ยได้ทุกตัว <laughs> ตอนนี้เรามีโนเอล1ตัวแล้วทุกคน ชามี่อีก1ตัวนะฮะโอเค ภารกิจเราประมาณตอนนี้ประมาณ 25% 25% สำเร็จไป 25% ไปกันต่อ ฮึบประตูทอง โอ้ทำไมไม่ใส่ชุดชนชั้นสูงไปกันต่อ โอ้ประตูไม่ทอง ไม่ใช่ชนชั้นสูงอะไรเนี่ย ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวถัดไป ล้มหัวแตกไปประตูทอง ชุดชนชั้นสูงสวยจัดลืมตา ลืมไม่ลืมอะไรเนี่ย แล้วเจงงมากเลยเจยังไม่ได้ตัวไอวันทอสเลยนะทุกคนไอวันทอสที่มันเป็นตัวแบบระดับธรรมดา เจยังไม่ได้เลยยังไม่ออกเลยนะเว้ย ID เจยังไม่เคยออกนะฮะ ID เซิร์ฟเวอร์ไทยไอตัวเนี้ยยังไม่เคยออกเลย 0.J77 เนี่ย มาประตูทอง ชนชั้นสูงอย่าบอกว่ามีแววได้เติมเพิ่มนะฮะเอ้ยลืมตาแล้ว กี่ตัว1ตัว มา ขอกระทิงดำ ขออย่าหลุด rate ก็พอเพื่อน ลืมลุ้น จามี่โอ้มาเจ็บหัวใจ โอ้ยไอเราบอกว่าเราชอบน้องชามี่แต่ก็ไม่คิดว่าน้องจะชอบเรากลับขนาดนี้ไงบางทีอ่ะไปกันต่อ roll ที่10 100 roll แล้ว ประตูทอง ชุดชนชั้นสูงและ ลืม โอ้ ไม่หวานเจี๊ยบเลยว่ะไป มาโอ้ประตูมาก็โอ้อดลุ้นเลยเฮ้ยหรือยังพอมีแวว มีแววอยู่ประตูไม่ทองก็ซ่าได้กี่ตัวหนึ่งตัวมา ออกเป็นสมุด skill นี่หาจัดเลยนะ มาลุ้นกันหน่อย ลุ้นกันหน่อย ออกมาเป็น กระทิงดำไม่ใช่อุ้ยกระทิงดำสักทีอย่าบอกนะสมุด skill อะยัง อย่าบอกนะ ยังเอ้ยมากระทิงดำกระทิงดำต้องเข้าแล้ว โอ้ผมนี่หิว M100 ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่เองเพื่อน โอ้ มากระทิงดำหน่อยขอหน่อยกระทิงดำกระทิงแดงมา
おい、その肉から離れろ。
โอ้ ชามี่
ここはこのチャーミーの出番だね。
โอ้ย รู้สึกว่าน้องชามี่จะชอบ IDJ เป็นพิเศษนะทุกคน รู้ว่าเก่งแต่เผาๆหน่อย ขอให้พี่โนเอลได้ออกมั่งจังหวะนี้โนเอลมายัง ลืมตา ออกหน้าตู้นะแต่ออกจากชามี่ชามี่คือแบบพี่ไม่มีเนื้อลูกไม่ต้องมา การ์ดก็มา กระทิงดำออกมาเป็น
すみません。
โอ้
もう限界なんで、妹に会いに行ってきます。
โห ไอ้โก
アリー以外はどうでもいい。
ด บักโกด อยู่นี่ไม่มีน้องสาวเองเฟย มาก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเติมเพิ่มประตูก็ไม่มาแต่ชุดชนชั้นสูงมาว่ะ โอ้จบละชีวิต โอ้ เศร้าเศร้าเกิน เค็มเกินเธอ เค็มเกินครับโอ้ โอเคทุกคนก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเติมเพิ่มมาแล้วฮะ70ใบการันตี1ตู้ไม่รู้ตอนการันตีจะออกอะไรแต่ขอให้เป็นโนเอลด้วยเถอะไม่ใช่ชามี่นะชามี่พี่ไม่มีเนื้อลูกไม่ต้องมา พอแล้ว3ตัวก็พอแล้ว มารอบนี้ โอ้ มีแววจะได้กินมาม่าปลากระป๋องนะ มาอย่าหลุดเลทก็พอเพื่อนหน่อย
野蛮なお客には帰ってもらおう。
โอ้ ออกมาทำไม
私が仕切らせてもらうよ。
มารักทำไมตอนนี้ตอนที่ไม่ได้อยากได้เลยตอนซีซั่น1ทำไมไม่มา โอ้
僕の友達にな。
เศร้าจัดจัด หลุดเลทฮะพูดไม่ทันขาดคำ พูดไม่ทันขาดคำหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียว ทุกคน150แล้วเราเดินทางมาเกินครึ่งแล้วนะทุกคน แต่ภารกิจเรายังได้แค่ 25% โนเอลเพิ่งมา1ตัว ไป อย่าไปหยอง อย่าไปหยองจังหวะนี้ โนเอลต้องมา เจ็บจี๊ดชามี่นี่มาบ่อยมาก <laughs> ชามี่10 ดาวแล้วล่าสุด บางคนก็ไม่ออกเลยนะชามี่แต่เจนี่คือแบบดวงถูกโฉลกกับน้องมากนะคะสงสัยกินเก่งกินจุเหมือนกันเนาะ ไป มา ขอละเพื่อน มาเถอะลืม สวยจัดขอโนเอล2ตัวเลยได้ปะขอเกินไปไหม ขอมากไปไหมจังหวะนี้ โอ้ย เป็นท่อแล้ว โกด โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมาทั้งตัวทั้งการ์ด น้องเองไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ต้องมา โนเอลมาเหอะมา จะการันตีอยู่แล้วทุกคน เจจะการันตีอยู่แล้วทุกคน โอ้ไม่ลืมตาอีกโอ้ย2 โลก่อนการันตีทุกคน ไป ประตูทอง ทำไมไม่ใส่ชุดมาวะเพื่อน การันตีแล้ว การันตีแล้วครับ มา โลสุดท้ายการันตี เราได้เปิดเพิ่มแน่ๆจังหวะนี้โนเอลไม่ถึง3ตัวนะทุกคนไป ประตู ทอเกิน เอา โอเค การันตี เป็นตัวไหน โนเอลโนเอลโนเอล โนเอล มาเถอะเพื่อนโนเอลเถอะ โนเอล โนเอลอย่าออกหลุด rate นะไม่หลุดหรอกแต่จะออกแค่ตัวไหน3ตัวนี้แหละ มา
おい、その肉から離れろ。
โอ้
ここはこのチャーミーの出番だね。
ชามี่5ดาวเจอกันทุกคน ทุกคนเคยเห็นชามี่อันดับ1ปะ ทุกคนเคยเห็นชามี่อันดับ1ของเซิร์ฟปะ <laughs> โอ้โหพระเจ้าไม่ออก โนเอลแค่ตัวเดียวต่อตู้ ทุกคนมีใครให้เกลือกว่านี้ไหมคอมเมนต์กันหน่อยมีใครเกลือกว่านี้ไหมทุกคน ลืม ให้มันจำให้มันจำ3ตัว3ตัวถ้าไม่มีโนเอล
君も僕の友達になってく。
ลบเกม 3ตัว
あんたを守ってあげるわ。
สวย มาแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหรือสองอีก2ตัววะ มา
皆さん。
มาจังหวะนี้มา มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน จังหวะนี้ ไอแม่มดมาบ่อยจังวะ มาดิเพื่อน กระดิ่งนำ
おい、
โอ้
その肉。
0 7ชามี่โนหนึ่ง ชามี่โนหนึ่ง พี่รู้ว่าหนูเก่ง แต่หนูจะมา5ตัวไม่ได้นะลูก <laughs> อีกตัวหนึ่งไป ยัง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมา อย่าบอกนะไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค โอ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยเพื่อน มันใช่เวลาไหมเนี่ยเพื่อนอะ ขาดโนเอลอีกหนึ่งตัวทุกคน เราจะสำเร็จภารกิจไหม จริงๆวันนี้เรา fail ไปแล้วแหละแต่ว่า ไม่เป็นไร จูเลียก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้เราหน้ามืดตามัวแล้ว จังหวะนี้ทุกคน หน้ามืดตามัวแล้ว ไม่ไหว โนเอลเป็นเหตุสังเกตได้ มา ข้ามไป หมดตัวจังหวะนี้ สมทบทุนมาม่าและปลากระป๋องได้ที่ ตัวสุดท้ายแล้วโนเอลเพื่อนออกเถอะ ตอนนี้ชามี่5ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้โห ไอ้โกด โกดล่าง SR มา ได้อีก2โล ไป โนเอล อย่าให้พี่ได้เสียตังค์ไปมากกว่านี้ โอ้ย ปวดหัว มา ขอละ ตัวสุดท้ายเพื่อน ทุกคน เจ้าเชื่อเรื่องนักสู้บ่ ถ้าเจ้าเชื่อเรื่องนักสู้ เจ้าต้องได้กินมาม่า มา ทุกคน เจไม่ยอมว่ะ ยังไงเจก็จะเอาให้ได้ว่ะทุกคน มา ต่อ ไม่คาดหวัง ไม่กินมาม่า ไม่เหลือ ไป มาดิ ทำไมไม่เอาชุดมา เชื่อเรื่องนักสู้เราได้กินมาม่าก็ไม่เป็นไรฮะไป มันต้องมีสักวันดิวะ มันต้องมีสักวันที่เป็นของเราดิวะ โนเอลอีกตัวเดียว เจ็บ <laughs> เจ็บเกิน เค็มฟูดฟูด เอาดิ ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนต้องมาแล้ว ฟ้าหลังฝน โอ๊ย ทำไมมันไม่มีฟ้าหลังฝน ทำไมมีแต่ฝนและฝนและพายุ ทุกคนเคยเห็นฝนและฝนและพายุปะ และเทอร์นาโดปะ ฟ้าหลังฝนอยู่ไหนอะทุกคน เฮ้ย 100 ใบ 100 ใบไม่ได้เลยเหรอ SSR 100 ใบไม่ได้เลยเหรอ เชื่อเรื่อง เชื่อเรื่อง เชื่อ ไม่เชื่อ โอ้ย ไม่เชื่อ ได้อีก ไป ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนดิวะ เกมบั๊ก เกมบั๊ก
ทุกคนเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของเกมบั๊ก เจลบเจปิดออกใหม่เรียบร้อยละ รอบนี้มาแน่ทุกคน เมื่อกี้มันเป็นเรื่องของเกมบั๊กจริงๆอะเกมรัก เกมไม่รักเรา150ไม่ออก SSR เหรอ เจ็บเกิน ฮะอะไรเนี่ย2 โลสุดท้ายทุกคนหมดจริงๆและ หมดจริงๆแล้ว โนเอล ถ้าไม่ได้เราขาดกันเถอะ เราลาก่อนเถอะ ขอละ ยัง ขอละเพื่อน ตัวสุดท้ายเร็ว โอ้อะไรที่เราอยากได้มากๆมันจะไม่ได้นะทุกคนดูคลิปนี้เป็นตัวอย่าง โอ้ทรมานทรมานสุดๆมาเหอะเร็ว มา
すみません。もう限界なんで、妹に会いに行っていいっすか？
ฉันก็ถึงขีดจำกัดแล้วเหมือนกันโกด อะไรครับเนี่ย มา โอ้ย อย่าบอกนะว่าการันตีอะ อย่าบอกนะว่าการันตีอะ จากตอนต้นที่เราแจ้งว่าตู้หนึ่งก็พอนะคะตู้หนึ่งก็พอนะคะ แต่ไม่ออก แต่ ไม่เป็นไร เจว่ามันต้องมาอีกแค่ตัวเดียว มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ออก <laughs> เชื่อมั่นในเกมสุดๆเชื่อว่ามันจะต้องออกโนเอลอีกหนึ่งตัว ตู้นี้แหละทุกคน ตู้นี้แหละทุกคน ตู้นี้แหละ เชื่อว่าตู้นี้แหละมันอยู่ตู้นี้แหละโนเอลอะ ตู้นี้แหละโนเอลอะ การ์ดมาก่อน ตัวค่อยตามมาก็ได้ ตัวค่อยตามมาก็ได้ มาแน่
男マグナ様。
เอ้ย ตัว เอ็งจะออกมาทำไมสองใบวะแต่เจยังเชื่อมั่นว่ามันอยู่ในนี้ทุกคน เจยัง พระเจ้าช่วย มันอยู่ที่โลสุดท้ายทุกคน เจเชื่อว่าเกมไม่ใจร้ายขนาดนั้น เจเชื่อว่าเกมไม่ใจร้ายขนาดนั้นเว้ย มา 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 สักทีเพื่อน โอเคทุกคน และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจ กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เจด้วย เจแบบเจ็บจี๊ด ไว้เจอกันใหม่ มืออื่นมือฮือ เจออ้าย